ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DC Gaming อย่าลืมกด Like
เดี๋ยวนั้นจระเข้
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ซื้อรถบินในราคาที่ถูกลงนะครับ มาดูที่ทุกโลก ก็มาที่ War Stock ครับ ก็มาดูที่ รถบิน MK2 มันจะมี 2 ราคา ราคาแรก3.8 ล้านแต่ถ้าเรา ทำภารกิจมันก็จะลดลงมาเหลือ2.9 ล้าน เงื่อนไขในการปลดล็อกก็คืออย่างแรกคือต้องมีรถเทอร์ลอไบค์นะครับ แล้วก็เราเข้าไป ทำภารกิจในรถเทอร์ไบค์5ครั้งนะครับ โอเคคราวนี้เป็นจุดสำคัญก็คือ เราจะเรียกรถเทอร์ไบค์ยังไง วิธีการเรียกนะครับก็คือกด M แล้วมาที่ Service เข้าไปที่ Terrorbyte Request Terrorbyte แค่นี้เองครับ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยว รถเทอร์ไบค์ก็จะปรากฏบนแผนที่ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปที่วิธีการซื้อรถเทอร์ไบค์ก่อนนะครับ วิธีการซื้อรถเทอร์ไบค์นะครับ ก็กดลูกโลกเข้ามา มาที่ War Stock นี่ครับเทอร์ไบค์อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะ แล้วก็เราค่อยมาตกแต่งทีหลังนะครับ ก็คืออันนี้เป็น เวิร์กช็อปสำหรับ แต่งรถมอเตอร์ไซค์บินนะครับ อันนี้ก็แต่งปืนอะไรต่างๆ มันก็จะ ปรับอัพเพิ่มขึ้นได้ทีหลังนะครับ โดรน ป้อมปืนนะครับ เห็นไหม เราสามารถแต่งได้ลายต่างๆ เสร็จแล้วเรากลับไปดูเงื่อนไขในการลดราคาอีกครั้งหนึ่งครับ ผ่าน 5 Client Job นะครับ ในระหว่างทำก็กดสร้าง MC ไว้ด้วยนะครับ จะได้ครบเงื่อนไขของภารกิจในการลดราคานะครับ นี่ครับ ทำภารกิจเพื่อลดราคารถบินนะครับ 5 Client Job อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ Client Job นะครับ หลังจากที่ทำภารกิจครบแล้วนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ลูกโลก แล้วก็ไปที่ War Stock แล้วก็ไปที่มอเตอร์ไซค์บินนะครับ ลดราคาละ จาก3.9 ล้านก็จะเหลือ2.9 ล้านนะครับ ประหยัดตังค์ไปล้านหนึ่ง โอเค เรากดซื้อเลย แล้วก็เลือกนะครับว่าจะให้ที่ไหนเป็นที่เก็บมอเตอร์ไซค์บินนะครับ ที่นี่แล้วกันครับ ที่ลูกโลก หลังจากที่กดสั่งซื้อแล้วก็รอประมาณ 5 นาทีนะครับ รถถึงจะมาส่งนะฮะ นี่ครับเวลา รถมาส่งก็จะมีข้อความแจ้งเตือนมาจาก Warstock นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดลูกศรขึ้นบนหยิบโทรศัพท์นะครับ ไปที่ Contact แล้วก็ Mechanic กด Enter โทรหาครับ
You're through to your garage.
เลือกไว้ที่ Route 68 นะ
You,
ครับซึ่งเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์บินของเรา
need me to bring you a ride? I'll get there as soon as I can.
แล้วก็สังเกตที่มุมซ้ายล่างนะครับ ก็คือดูที่แมปนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นสีขาวๆปรากฏขึ้นมาบนแมปนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของรถบินของเราเอง เทคนิคก็คือเราใช้มือซ้ายในการบังคับทิศทางของมอเตอร์ไซค์บินนะครับ นี่ครับ กด Control เป็นการเชิดหน้าขึ้นครับ กด Shift ลงนะครับ ส่วนมือขวาก็ใช้ในการหันมุมกล้องด้วยเมาส์นะครับ แล้วก็หมุนลูกล้อขึ้นนะครับ ตอนนี้ เรายังไม่ได้อัปเกรด ก็มีเฉพาะ ปืนกลอย่างเดียวนะครับ กดคลิกขวายิงนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์บินก็เป็นเป้าหมายแรกที่ควรจะเก็บเงินซื้อให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าพอเรามีมอเตอร์ไซค์บินแล้วเวลาเราจะไป resupply เพื่อเติมให้กับธุรกิจของ MC อะไรต่างๆ จะร่นระยะเวลาในการ เดินทางได้ เยอะมากครับ ดีกว่าการเดินทางทางรถนะครับ ก็ขอขอบคุณที่คอยติดตามรับชมนะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ยังไงผมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มันพังรั้ว
เดี๋ยวนะจระเข้
ไม่เห็นด้วย
ตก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 